สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมาปลูกแอปเปิลนะจ้าที่หน้าบ้านจ้ะ ที่บ้านหน้าบ้านของเรา ส้มก็จะปลูกแอปเปิลแล้วก็จะเอาน้องปลาสีส้มเอาไว้ข้างล่างนะจ๊ะเพื่อเป็นการ คิดถึงเขานะจ๊ะเพื่อเป็นการระลึกถึงเขา ก็จะ ฝังเขาไว้ใต้โคลนแอปเปิลที่เราจะปลูกใหม่นะจ๊ะ ส่วนแอปเปิลนั้นส้มก็ยังไม่ได้ไปซื้อเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่จะขุดหลุมก่อน ขุดหลุมก่อนแล้วก็ ทำให้ดีๆ แล้วก็ไปซื้อแอปเปิลมาแล้วก็จะปลูกนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็แดดดีจ้ะ เมื่อวานนี้ก็ เผาน้องปลาไม่ไหม้เลยจ้ะไม่ไหม้เพราะว่าฝนตก ก็คงจะต้องฝังเขาโดยที่ไม่ได้เผานะจ๊ะ ก็ลองเผาแล้วแต่ฝนมันตกนะจ๊ะ ก็เลยต้องฝัง เดี๋ยวมาทำ หลุมแอปเปิลกันเลยจ้า แอปเปิลเราก็มาหาซื้อแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เจอพันธุ์ที่เราชอบแล้วจ้ะ นี่นะจ๊ะต้นของเขาก็ใหญ่เหมือนกัน ราคา นี่นะจ๊ะพันธุ์นี้ส้มชอบนี่นะจ๊ะเพื่อนๆ ราคาอยู่ที่ เกือบ35 ปอนด์นะจ๊ะเพื่อนๆ คิดเป็นเงินไทยก็1,700 บาทจ้ะ ก็ตีไป45 บาทต่อ1 ปอนด์จ้ะเพื่อนๆ ก็จะเอานี่แหละจ้ะมีอยู่สองต้นด้วยกัน สองต้น แต่ส้มว่าจะเอาต้นนี้นะจ๊ะต้นนี้ มีลูกด้วย แต่จะลองดูจ้ะ ส้มเคยซื้อเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ก็ต้นละ10 ปอนด์เองจ้ะเมื่อ 20 ปีที่แล้ว มาช่วงนี้เขาก็ขึ้นนะจ๊ะเพื่อน เดี๋ยวก็จะซื้อเลยจ้ะ ซื้อเลยก็มีดอกของเขาด้วยจ้ะนี่ ก็จะเอาเลย พอดีละจะได้ไปปลูก เป็นที่ระลึกของน้องปลาสีส้มนะจ๊ะเพื่อนๆ หลุมแอปเปิลส้มก็ขุดแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็แอปเปิลก็ซื้อมาแล้วจ้ะ ก็ซื้อมา ต้นละ35 ปอนด์จ้ะ ส้มก็พูดผิดตอนที่ไปซื้อว่า1,700ไม่ใช่นะจ๊ะ ก็เอา45คูณต่อ1 ปอนด์ก็ ประมาณ 1,300 1,400นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ก็ คิดผิดจ้ะ แล้วก็น้องปลาก็ เมื่อวานนี้เขาเผาไม่ไหม้นะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะก็ฝนตก ฝนตกก็เลยไม่ไหม้จ้ะก็เลย ได้ขนาดนี้ ก็จะเอาเขาไว้ข้างล่างเนี่ยจ้ะ ส่วน แมวคนข้างบ้านเขาก็มานอนอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ แมวคนข้างบ้านนะจ๊ะ เขาชื่อเจ้าร็อกกี้ แมวของส้มกลัวเขาจ้ะ เนี่ยจ้ะ แมวสามสีร็อกกี้นอนเหรอลูก แมวคนข้างบ้านจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาชมการปลูกแอปเปิลกันเลยจ้า ส่วนปุ๋ยนี้ส้มก็เอาใส่แบบนี้นะจ๊ะปุ๋ยเม็ดจ้ะ แล้วก็มีไม้ตอกลงไป เพื่อเขาจะได้ไม่ล้มนะจ๊ะเพื่อนๆไม้ไอ พยุงตัวแอปเปิลนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวก็เตรียมดินที่จะกลบด้วยจ้ะนี่จ้ะ ก็มีดินแบบนี้ด้วยแล้วก็ดินที่ขุดออกมานะจ๊ะเพื่อนๆส้มก็จะเอาปลาออกนะจ๊ะเพื่อนๆเอาน้องปลาออกจ้ะ ก็เอานี่ออก เมื่อวานนี้ฝนตกจ้ะเพื่อนๆก็เลยทำอะไรไม่ได้ เผาเขาก็ไม่ไหม้ฝนตกจ้ะเพื่อนๆ ก็ ดอกไม้ก็นี่จ้ะส้มก็จะเอาอันนี้ เอาหญ้านี่จะกลบลงไป กลบลงไปแล้วก็ ปลาสีส้มก็ใช้ดอกไม้สีส้มลงไปนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆแล้วก็จะ ใช้ดิน นี้ใส่ลงไปจ้ะ ใส่ลงไป ส้มก็จะเอา ปุ๋ยนี่โรยนิดนึงจ้ะ นี่จ้ะ ก็ขนาดนั้น ก็เตรียม ดิน ปุ๋ยหมัก ที่เจ้าของบ้านคนเก่าเขาทิ้งไว้ให้จ้ะ นี่จ้ะเราก็จะปลูกเลยเดี๋ยวจะให้พี่รอนปลูกจ้ะ พี่รอนก็ เตรียมตัวจะปลูกจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็ขนาดนี้นะจ๊ะเพื่อน ส่วนเจ้าแมวเหมียวก็นอนนอนเนี่ยจ้ะเจ้าแมวเหมียวคนข้างบ้านก็นอน ไม่รู้ภาษีภาษาอะไร ไอ้คนปลูกแอปเปิลก็ปลูกไป นี่จ้ะ ก็หวังว่าเขาจะดกนะจ๊ะมีน้องปลาอยู่ข้างล่าง มีน้องปลาสีส้มอยู่ข้างล่าง ก็หวังว่าเขาจะโตเร็วแล้วก็จะติดลูกดีจ้ะ ก็ได้แต่หวัง ปลูกเสร็จแล้วก็จะได้ขนาดนี้แล้วจ้ะเพื่อนๆ พี่รอนก็รดน้ำแล้วจ้ะนี่จ้ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่ เข้ามาเป็นกำลังใจนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า love love บ๊ายบายสวัสดีจ้า